ส่วนบุคคลนะครับอย่าจอดบริเวณนี้โดยเฉพาะรถฮอนด้าแล้วก็โตโยต้าไครสเลอร์ที่กำลังจะจอดครับตรงนั้นเป็นจุดจอดจุดออกนะครับของรถบัสนะครับท่านไปขวางเลยนะครับตอนนี้ขวางทางออกรถบัสแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรบกวนรถเดินทางต่อด้วยครับตอนนี้นะครับรถกระบะมาสด้ารถกระบะไครสเลอร์ครับที่จอดอยู่เป็นมิตซูบิชิสองคันนั้นเขาต้องรอมาออกนะฮุนไดกับมิตซูบิชินะครับต้องมาเอาออกนะครับเพราะว่า
สาธุเจ้าค่ะ
รถบัสนะครับเขาจะเลี้ยวออกทางด้านนั้นแม้กระทั่งตอนนี้เองรถตู้ก็ออกมาอยู่นะครับถ้าท่านไปจอดก็ขวางการจราจร
กราบนิมนต์เจ้าค่ะ
ขอความร่วมมือนะครับอำนวยความสะดวกซึ่งกันและกันนะครับผมเข้าใจว่าที่จอดรถวัดแล้ว
กราบนิมนต์เจ้าค่ะ กราบนิมนต์เจ้าค่ะ กราบนิมนต์เจ้าค่ะ
ผมแนะนำให้เดินทางจอดรถนะครับมาจอดรถโล่งๆสบายๆมีเวลาเยอะเลยที่เราจะไปจอดรถเสร็จแล้วเราก็เอารถ
น้ำเสกโลโซนะเจ้าค่ะขนมใส่ไส้น้องฟิวเจ้าค่ะ ของพระนะเจ้าค่ะของพระนะเจ้าค่ะของพระนะของพระนะเจ้าค่ะ
จุดนี้เป็นจุดที่เราจะไว้ รถบัสเทพและปริมณฑลนะครับรถตู้ที่มาธุระที่ประสงค์สำเนียงมาครบแล้วรบกวนขยับออกเลยนะครับถ้าครบแล้วรบกวนขยับออกเลยแต่ว่าถ้าเรามาถึงก็จอดหลบๆหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้จะมีรถของรถบัสกรุงเทพและปริมณฑล
สาธุ กราบนิมนต์เจ้าค่ะ สาธุสาธุ
ขอความร่วมมืออำนวยความสะดวกซึ่งกันและกันนะครับตอนนี้ก็เหลือรถอยู่นะครับรถกระบะมาสด้าทะเบียนปอปานอหนู ห้าศูนย์สองสามกรุงเทพมหานครนะครับ กรุณามานำรถยนต์ของท่านออกไปด้วยนะครับมีฟอร์ดไครสเลอร์รุ่นใหม่สีแดงนะครับ